สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Story Tree กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มากับ Reaction หนึ่ง Reaction อะไรอะ Reaction ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมา Reaction เพลงชอบคุณนะ Unsend จากน้อง Proo Thunwa ค่าย Rich Entertainment นะครับ น้องพรูคนนี้ชูน้องพรูนะไปเริ่มกันเลยครับ
Uh,
เฮ้ยแต่งตัวเข้าธีมอยู่นะ เหลืองเหลืองนี่อาอายเอ้ยเมื่อกี้มีเฟิร์สด้วยเพิ่งเออเพิ่งเห็นเอ้ยอาอายอาอายบ๊ายบาย
no, no, yeah. คิดอะไรไว้ แต่มันก็ไม่เคยกดส่งชอบเธอแค่ไหน
น้องพูตัวน้อยมากน้องพูตัวแค่เนี้ย น้องพูตัวแบบพูตัวน้อย
ก็ไม่เคยที่จะพูดตรงๆอย่าพิมพ์เท่าไร
เอา อย่าลืมส่งกันบ้านนะเออ
ต้องห้ามใจ
เอ้ยแสงสีฟ้าไม่สวย
ได้ทักเนียนเนียนไปยังเค
ชอบคุณนะเออแบบ
ย
ภูมันร้ายนะ
แค่ขอบคุณนะ แต่มือมันก็ดันกดผิดว่าชอบคุณนะ
<laughs> น่ารัก อุ้ยเฟิร์ส เฟิร์สไม่ได้นะเมื่อกี้
ได้แต่ลุ้นแต่มันส่งไม่ติดให้ทำฉันไร
มาละ
ก็มันพลาดไป
น้องภูน่ารักเฮ้ยอาอาย
ไม่ตั้งใจ กด send ไปเธอ
อาอายสวยมาก อาอายฉากนี้สวยมากอาอายสวยมาก
โอ้
อุ้ยอาอายอ่ะ
เธอจะรีดหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าทำไรไม่ถูก
เห็นไหมเราแบบคุมโทนว่าเหลือง
มันจะล่วงเกินไปไหม
เฮ้ยจ้องโทรศัพท์เขาแล้ว
ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยว
เฮ้ยท่าน่ารัก
ก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว
ระวัง unsend ไม่ไหวอุ้ยท่าเมื่อกี้น่ารัก
กลัวเธอเห็นที่ส่งไป
แล้วแบตหมดอีก unsend ไม่ได้
แล้วเธอไม่คิดอะไรเอาไม่ต้องลบก่อน อย่าไปคิดอะไรมากฉันแค่พิมพ์ผิดแล้วจะลบไปก่อน Sorry ไม่คิดจะหลอกแค่มันกันชัดเลยห้ามใจไว้ไม่ทันโทษนะที่ไม่ได้ระวัง
คู่สีสวยมากแบบน้ำเงินเหลืองม่วงเงี้ยอาไอก็สีม่วงเงี้ย สวยมาก คู่สีดี คนทำ เอ็ม วีดีมากเอ้ยอันนี้น้องบลู
ถ้าลบข้อความแล้วมันค้างใจ คราวหน้าไม่ลบแล้วจะพิมพ์ใหม่
เอ้ยอายสวยจริงนะ
แต่ไงก็เป็นไรให้รู้ไป Cause you're my first and my
อ่าเฟิร์สขโมยโทรศัพท์มา <laughs> หนึ่ง
last เธอจะรีดหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าทำไรไม่ถูก มันจะล่วงเกินไปไหม
ฉากสีฟ้าสวย
ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อน
ก่อน
ยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่
เพลงเต้นหูมาก ฟังฮุกเดียวร้องได้เลย
เดี๋ยวก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว
unsend ไม่ไหว
กลัวเธอเห็นที่ส่งไป แล้วเธอไม่คิดอะไรเอาไหม ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว
อุ้ยเมื่อกี้ดีอะ อ๋อสรุปหยิบโทรศัพท์ผิดไป
กลัวเธอเห็นที่ส่งไป
ไม่ใช่โทรศัพท์อาไอ
ถ้าวันหนึ่งฉันทำใจได้ไหมค่อยว่ากัน
อุ้ยเขินอะ <laughs> น้องพลูน่ารัก น้องพลูน่ารักมากเลย
ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทันอยากบอกแค่ไหนแต่เดี๋ยวก่อนแค่มือมันไม่ระวังต้องกด unsend ให้ไว กลัวเธอเห็นที่ส่งไป แล้วเธอไม่คิดอะ
เฟิร์ส เขาเหงาใช่ไหม
ไรเอาไหมต้องลบก่อน
เฟิร์สเหงา เฟิร์สเหงาเฮ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก สมเป็นน้องพลูน่ารักมากเพลงน่ารัก เอ็ม วี น่ารักแบบ <coughs> กลิ่นอายความเป็นลิท มีกลิ่นอายความเป็นลิทสูงมากเลยก็คือลิทจะเขาเรียกว่าอะไรเอาคำที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันมาใช้นี่ก็แบบชอบคุณนะอย่างเงี้ยเออมาแบบขอบคุณนะแทนที่จะแบบพิมพ์ไปว่าขอบคุณนะแต่แบบชอบคุณนะแบบเออ ภูร้ายนะแบบ ชุดน่ารักมาก น่ารักน่ารักมากเลย ชุดอาอายก็น่าอาอายน่ารักมากอาอายสวยมากเลยอาอายสวยมากเลยแล้วน้องภูก็น้องภูสามขวบน้องภูตัวแค่เนี้ย น้องภูตัวแค่เนี้ยน้องภูแบบอืมแต่ฉากสุดท้ายสงสารเฟิร์สนะ <laughs> เขาเขามาเป็นคู่เฟิร์สไม่อยู่กับใครเลยแบบเออแบบ เราไม่พูดถึงเฟิร์สไม่ได้ละ หรือว่าที่ริทเชิญเฟิร์สมาอาจจะแบบเออมีความ ดูองดูโออะไรหรือเปล่าหรือว่าเฟิร์สจะมาอยู่ค่ายริทอย่างนี้ต้องขอบอกก่อนว่าทั้งเฟิร์สแล้วก็ภูเนี่ยมาจากรายการ Last Icon นะครับ Last Icon ไปดูกันได้ สนุกมาก Last Icon ดีมากเด็กทุกคนมีความสามารถมากอันนี้ก็ฝากเพลงน้องพลูด้วยนะครับ ชอบคุณนะ unsend ครับไปดูกันได้ตามนี้เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างอย่าลืมไปกดดูกันนะไปช่วยน้องพลูปั่นวิวหน่อย น้องพลูสามขวบนะครับอย่าลืม วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มันเกินไปไหม
ขอบคุณครับ
ก็มันชอบคุณนะแต่เดี๋ยวก่อนยังทำ